นักเรียนเอาการบ้านมาส่งสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแมว วันนี้งานที่หนูจะมาอ่านให้ฟังคือ
คำถาม
ประวัติบุคคลสำคัญค่ะ บุคคลสำคัญคือพ่อ บุคคลนั้นกล้าหาญบุคคลที่คนนั้นกลัวคือแม่ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอ่านการบ้านของผม ผมชื่อว่าอาร์เฟเฟเฟนะครับ หลักคำไทยที่ควรทราบ เมียเป็นคำนาม เมียโกรธเป็นคำกริยา เมียรู้ทันเป็นกรรม เมียไม่ให้เป็นคำปฏิเสธ เมียไม่อยู่เป็นคำวิเศษ เมียจ๋าเป็นคำเชื่อม เมียมาเป็นคำอุทาน เมียไม่สวยเป็นคำหยาบ เมียสวยเป็นคำโบราณเมื่อนานมา เมียน้อยเป็นคำคอนหา เมียห่วงเป็นคำหลวง เอ้ยเป็นคำลวง เมียหลวงเป็นคำราชาศัพท์ เมียเพื่อนร่วมงานเป็นคำแก้ตัว เมียจับดาวเป็นคำตายเป็นคำบังดา สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงหลอนกาว วันนี้หนูจะมาอ่านงานของหนูค่ะ
อ่านคำขวัญ รักชีวิตกลัวภัย ทำใจวิ่งเรียนอื่น ร่วมใจปลูกป่า กัญชา
เกรดเอทั้งห้องค่ะ ให้เอาเกรดกลับเอาเกรดเอมาซะเอาเกรดเอมาซะ เกรดเอ